พี่น้องกำลังเตรียมอุปกรณ์การเอาตัว เอาต่อยามมื้อคืน อุปกรณ์ม้วนผ้า ชุบน้ำมันเจน เจ้าไปอุดปากปากห้างมัน
อืม
โอ้ตัวนี่อันตรายเด้อพี่น้องเด้อ ไปถือตอดเท่ยนึง ศูนย์ว่าสัน <laughs> เจ็บปวดขนาดเลยตอบ่คือแนวอื่น
นี่คือยาสลบชนิดเฉียบพลัน
แม่นบ่
ถ้าชนิด อ่า ธรรมดานี่ก็คือโซล่า ถ้ามักเฉียบพลันแบบอยากเอาสลบเร็วนี่ก็คือเบนซิน
นี่ไปยัดเข้าปากมันดินี่
อืม
ปากห้างมัน
เฮา
น้ำมันดิ
เฮาต้องเบิ่งหูมันก่อนหูที่เฮาสิยัดนี่ส่ำใด ให้เฮ็ดผ่าส่ำนั้นนะ
บ่ให้มันปิ่นออกมา
ให้ให้ใหญ่กว่าน้อยกว่าบ่ได้ต้องใหญ่กว่า
โอ้ บ่ให้มันเล็ดหลอดออกมาอันเถอะ
แม่น
ว้ายสิมาล้างถ้วยมือหนึ่ง ตอดหัวมานี่ โอ้ย พระเจ้า คนโบราณเพิ่นว่าเนาะต่อตอดหัวนี่ผมสิงอกว่าซั่นเพิ่นว่าว่ามันยังบ่ฮอดไว้ผมงอก เดี๋ยวมันสำรวจก่อนพี่น้อง เบิ่งปากหูมันก่อนโอ้มันยังทำงานอยู่เด้อพี่น้องเด้อบัด บัดนี้เวลาเฮาสิอุดปากหูนั่น ผู้เพิ่นสิเอาเพิ่นว่าถ้า ข่อยนี่เป็นผู้ถือไฟนี่ถ้าข่อยว่าปิดไฟนี่เพิ่นสิสั่งข่อยปิดไฟต่อมันสิแล่นมาหานี่แสงไฟนี่พี่น้อง ข่อยเพราะฉะนั้นข่อยต้องปิดไฟว่าซั่น แต่ว่าตอน ตอนอุดหูนี่เดี๋ยวพวกเจ้าสิบ่เห็นเด้อเพราะว่าข่อยย่านต่อมันสิแล่นมาหาข่อยข่อยสิปิดไฟอย่างเดียวพี่น้องเดี๋ยวถาพ่อกันตอนอุดแล้ว เอาบัดนี้พี่น้องหลังจาก เอาเอาเอายัดใส่หูมาแล้วบัดนี้ เห็นปะ เอาผ้าผ้าซุปน้ำมันยัดใส่หน้าหูมันมันสิสลบบัดนี้ เสียงบิน ต่ำหั่งหนึ่ง ต่อไปเฮ็ดได้บัด
ต่อไปเฮาก็ แกะเอาแล้วล่ะ
มันตายบ่สันอยู่ไหน
มันสลบ
แม่นบ่
อืม
อันนี้เสียงบินมันหยุดแล้วบ่
อืมแม่น
มันใจที่ว่ามันสลบ
โอ้ยข่อยสิขูลงมาให้เบิ่งเลย
โอ้ย เดี๋ยว แม่นบ่ ต่อหัวเสือพี่น้อง โอ้ยมือนั่นทนพิษบาดแผลเกือบบ่ไหวพี่น้องเอ้ยนอนบ่หลับเบิดขึ้น ตัวเดียวได้นี่ สัมพ่อ ถือตอดหาตัวสิบตัว เขาเจ้าทนพิษบาดแผลบ่ไหวเนาะบางคนก็แพ้เสียชีวิตหมดเลยพี่น้องเอ้ยบ่เป็นธรรมดาเด้นี่ ก็ย้อนผู้เพิ่นเอาอยู่ดอก เดี๋ยวรอให้มันทำงานก่อนพี่น้อง เสียงเงียบลงแล้ว
ถ้าเฮาอัดไปโดนกันไปจากสลบนี่คือนอกตายแล้ว
แม่นบ่ เฮาต้องการให้มันตายบ่ซั่น
ถ้าต้องการให้มันตายเฮาก็บ่เปิดง่ายแล้ว
เออเอาไว้จังซี่ซั่นเดี๋ยวรอก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันเหย่ามันตายพุ่นละ อันตราย หาก่อน เอาตัดไปตอง หาห้องก่อนพี่น้อง เสียวลงแล้ว เอาเปิดเบิ่งบัดนี้พี่น้อง แม่นบ่ล่ะเบิ่งดีๆเด้อ
ข้างหลังก็เสียงจวดเลย
อะ ได้
ข้างหลังก็เสียงจวดจัดเลย
อ่ะพี่น้องบัดนี้ทดสอบเบิ่ง มันสลบเบิดบ่เคาะเคาะเคาะเบิ่ง
ขอฟังเสียง
เคาะฟังเสียง มันบินบ่ ถ้าบ่ถ้าบินอยู่อันตรายเอาบ่ได้
ถ้ามันยังดังบึ้งบึ้งบึ้งนูสีสียังบ่ทันได้เอา
ดังบ่บัด
บ่ลักษณะนี้คือจูดบ่ได้นะมันสิไหม้เหล้าไหม้หยัง
เออ ก็เลยเฮ็ดวิธีนี่
แม่น
ปกติสิเอาไฟจูด
แม่น
อันนี้มันเป็นต่ออยู่น้ำบานน้ำเฮือนเนาะ
เอาได้บ่เนี่ย
เอาเอา นำ มันบินออกมาเด้อ เนี่ย
นอกหมดแล้ว
แม่นบ่
อืม
โอ้แม่นอีหลี นอกนี่คือตายติ
นอกนี่คือตาย
โอ้กับ
สลบสลบ
อยู่หมองยากเนาะ เอาปาดเอาเด้อไปเลยพี่น้อง
แกะแกะถาดล่างให้เบิ่งก่อน ไล่ตัวสลบลงมาก่อน
มันใจตายร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมว่าสลบ
โอ้สลบทุกตัว
อืม ไปเยอะก็มี
โอ้ พิษมันไหลแรงก็ผือเลยพี่น้องเอ้ย จากที่เคยโดนตอด นอนบ่หลับเบิดขึ้น ต่อตัวเดียว ปวดเตือบเตือบ ก่อนที่แจ้งพี่น้องเอ้ยจังค่อยหลับ อ้าวได้แล้วเรียบร้อย จักมันเอาเอียงมาสางหั่งเนาะพี่น้องเนาะ
วันนี้เอาควนนี้เห็นบ่
เออเอาเลย ถ้าเฮาอยากเลี้ยงต่อเฮาก็เอาถาดเทิงไว้ว่าซั่น
อืม
แต่ว่าอันนี้บ่ต้องการ ไปไกลๆ ทำลายหั่งหมดเลยพี่น้อง
บินเวียงเวียงกันเห็นบ่สลบเนี่ย
ห่วยห่วย
อ๋ออยู่นี่น่ะไม่ได้ว่าเด็ดเด้อ
พี่เอาเฝ้าเฝ้าเฝ้า
เจ้าอันตายบอกงั้นว่าสลบ
แม่นบ่โอ้แม่นอีหลี
นี่เลยไตเงียบๆอยู่นี่
มันเป็นตัวแล้วตัวนี้
โอ้ย
มันประมาณ ประมาณสามเดือนนี่แหละ โอ้มันเป็นตัวมันเป็นลูกอ่อนแล้ว
พี่ อยู่ถาดได้นี่
พี่น้องเป็นลูกอ่อน ปุดเต็ม แค่นั้นแหละตัวมัน
ตัวก็จะปล่อยไว้นี่แล้ว
โอ้ออกไปไว้ ปุ่นเด้อไปกกตอง เอาเดือกเอา
ลวดอยู่ใส่นอนลวดเนาะ เขาต้องเอานี่กับลวดไปไปแช่งไว้
ลวด
ล่อล่อมันอยู่เจ้าเอาเจ้าทานนี่ไป
โอเคโอเค หาลวดมัดหั่งก่อนพี่น้อง ที่ใหญ่แม่มัน โอ้พี่น้องเบิ่ง ตัวอ่อนมันเนาะ ที่ใหญ่แม่มันออกไปอยู่ ต้นไม้ต้นอื่น อยู่ในบ้านอันตรายโพด ตัวมันไปนำ
อืม เดี๋ยวไว้วัดนะ เดี๋ยวจอดก่อน อืม ใจงอมๆนี่เสียวันตายทำหรอ แล้วมาสลบ
เอาเออใหญ่มาต้นไม้ต้นนี้พี่น้อง ต้องเอาทั้งใหญ่นี่ละ มันสิ ฟื้นแล้ว ใหญ่ตูนมาพี่ก่อน ลมสิพัดมันเด้
พัดอันไหน
พัดอันฟ้าอันนี้ตก
เนี่ยผมอยู่หันข้างล่างเนี่ย กำลังฟื้นหมด กำลังไตละ
เอาเทไปพื้นมาได้ปะ
ที่เราฟื้นหมดจียองมันก่อน
โอ้บ่
ก่อนมันจะฟื้น
หาแนวกันตกกันพี่น้อง เอาบัดนี้มัด มัดก้น ภาชนะบ่ให้มัน ดินแล้วบัดนี้พี่น้องถ่ายเขาฟื้น ฟื้นมาแล้วมันก็สิพอหั่งมันดอกบัดนี้แล้วก็สิสร้างหั่งไม้บัดนี้
อืม ดู
เนี่ยบัดนี้พี่น้อง มาแบ่งกันบัดนี้เฮา เอาการเอาต้อนี่ ผู้คนเอาคนบ่แนะนำย่ำเวียนเด้อพี่น้องเด้อ มันอันตรายอยู่ว่าซั่น มันเหลียวเห็นเฮาพี่น้อง
เตียงสูง
มันเหลียวเห็นเฮามันสิตอดเฮาพี่น้อง
นี่ด้วยนะ
อุ้ยเบิ่ง พี่น้อง มันสางห้างเนาะ
อืม